สวัสดีครับอ้น สราวุฒิ มาตรทองนะครับจาก Dog Survivor Thailand นะครับพันธกิจช่วยชีวิตน้องหมาครับวันนี้ก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นนิดหนึ่ง ในการเดินนะครับ หมาหลายๆตัวก็มีความบกพร่องเรื่องของการ เดินการเคลื่อนไหวร่างกายเขามีตัวนี้แล้วช่วยเขาได้เดินสบายมากขึ้นก็หวังจะให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งความมุ่งหวังหนึ่งของรายการเท่านั้นนะครับแต่ก็อยากให้ทุกๆคนนะครับมาร่วมมือร่วมใจกันนะครับผมคิดว่าผมทีมงานหนึ่งไม่กี่คนเนี่ยคงไม่พอสำหรับพันธกิจนี้ผมต้องการกำลังใจจากคุณทุกๆคนนะครับถ้าดูรายการนี้อยู่หรือว่าดูช่องทางนี้อยู่มาร่วมกับเรานะครับร่วมใจกับเราร่วมพลังกับเราทำให้สังคมนี้ดีขึ้นอีกนิดนึงก็ยังดีอย่างน้อยที่สุดหมาและจรจัดเหล่านั้นจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเขาต้องการกำลังจากคุณนะครับมาช่วยผมนะผมว่าสังคมของเราเราเปลี่ยนไม่ได้หรอกแต่ทำให้มันเป็นสังคมที่น่าอยู่ไปได้นิดนึงและอย่างน้อยที่สุด พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจะมีความสุขขึ้น เชิญนะครับ
ค่ะป้าเหมียวเพื่อน้องหมาแมว ป้าเหมียวไม่อยากเลี้ยงเลยไม่อยากจะเลี้ยงอย่างนี้เลยไม่อยากเป็นอย่างนี้เลยแต่ทำไมถึงต้องเป็นนะคะ เพราะว่าจิตสำนึกของคนที่ทิ้งหมายังคงมีอยู่ค่ะ ตราบใดที่มีการทิ้งหมาที่ไม่ทำหมันก็จะออกมาผสมกันให้เยอะแยะทำให้คนรักสัตว์เนี่ยออกมาเพื่อที่จะบูรณาการจัดการกับ สุนัขหรือสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ซึ่งเขาน่าสงสารมาก เมื่อออกมาจัดการก็เพิ่มพูนในการทิ้งมากขึ้น ฉะนั้นตอนนี้มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์แล้วเราน่าจะมาช่วยกันนะคะช่วยกันที่จะปลูกจิตสำนึกส่วนหนึ่งแล้วก็มีกฎหมายควบคุมให้คนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยดูแลและจัดสวัสดิภาพให้เขา ให้ชีวิตให้ความอบอุ่นนะคะแล้วก็รับผิดชอบต่อชีวิตเขาตลอดชีวิตก็จะไม่มีกิจกรรมคนที่มานั่งเลี้ยงหมาจรจัดเป็นร้อยๆตัวอย่างป้านะคะ เพราะว่าที่สำคัญเลยพอออกมาจำนวนมากแล้วคุณภาพและบุคลิกลักษณะของน้องหมาที่ขาดแคลนก็ไม่เป็นที่ต้องการของสังคมก่อเกิดปัญหาดังนั้นอยากให้คนที่เลี้ยงสัตว์มีความรับผิดชอบตรงนี้ปัญหาตรงนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ ที่สำคัญพอเรามานั่งแก้ปัญหาบนปลายเหตุเนี่ยมันก็ขยับไปช้าดังนั้นมีกฎหมายออกมาช่วยเหลือแล้วข้อสำคัญของคนที่เลี้ยงสัตว์ ยิ่งใหญ่เลยคือสำนึกรับผิดชอบต่อสัตว์เลี้ยงที่สำคัญเราเลี้ยงเขาแล้วต้องให้สวัสดิภาพให้ความรักความอบอุ่นเขามีชีวิตจิตใจ และเขาพูดไม่ได้จัดระเบียบตัวเองไม่ได้ป้าจึงต้องลงมาทั้งจัดระเบียบและบูรณาการบนความเมตตาอารีให้คนเนี่ยยอมรับ ตราบใดที่เรายอมรับความจริงว่าหมาจรจัดหรือสุนัขจรจัดแมวจรจัดยังคงมีอยู่ก็ขอให้คนที่ไม่รักสุนัขยอมรับความจริงเถอะค่ะแล้วมาช่วยกันบูรณาการจัดระเบียบแล้วก็จะลดลงปัญหาก็จะบรรลุค่ะ แล้วฝากบอกหน่วยราชการต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการขจัดปัญหาเหล่านี้มีความมุ่งมั่นและตั้งเป้าหมายที่แท้จริงให้สำเร็จทีเถอะค่ะป้าไม่อยากจะมันต้องมานั่งเลี้ยงแบบนี้นะคะ